ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันเห็นฝนครึ้ม หญิงชายใดฝันเห็นฝนครึ้มหรือมีเมฆฝนแต่ฝนไม่ตกลงมา ตำราท่านกล่าวไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือญาติที่อยู่ห่างไกล แต่ถ้าคุณฝันเห็นน้ำฝนฝันว่าได้ลงเล่นอาบน้ำฝนเป็นที่เย็นชุ่มชื่นใจ ทำนายว่าอาการป่วยที่คุณเป็นอยู่จะหายไป เรื่องทุกข์ใจจะค่อยๆหมดไปโชคจะตามมาในเร็ววัน เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ หก ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หก สอง ห้า โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ